สวัสดีปีใหม่ค่ะทุกคน
เปิดซีรีส์แล้ว
วันนี้คลิปมาช้าไปหนึ่งวันนะคะ
เปิดซีรีส์ฟ้าหลังแล้ว
เมื่อตรุษจีนที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ วันไหว้ที่ผ่านมานั่นแหละ ก็ตื่นมาแต่เช้าทำกับข้าวค่ะ วันนี้ก็ทำตุ๋นกะหล่ำปลีนะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะทำ ผัดหมี่ยากิโซบะด้วยค่ะ ตุ๋นกะหล่ำปลีเนี่ยก็ทำง่ายๆค่ะ ไม่ได้ยุ่งยากอะไร เพราะว่าเขาก็จะมีลักษณะเหมือนกับต้มจืดนี่แหละ ส่วนน้ำซุปเนี่ยก็ได้จากการต้มไก่ต้ม หมูนะคะ เอามาปรุงรสเพิ่ม แค่นั้นเองง่ายๆค่ะ ส่วนเมนูเส้นปีนี้ไม่ได้ผัดหมี่ซั่วนะคะ ก็เลยจะผัดเป็นเส้นยากิโซบะแทนค่ะ ก็ใส่ เป็นฮอทดอกแล้วก็กุ้งนะคะ แยกกันผัดค่ะ เอา ผัดพวก ไส้กรอกพวกกุ้งเนี่ยก่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อยใส่ผักแล้วก็เส้นทีหลัง วันนี้ ผัก ก็จะมี กะหล่ำปลีแครอทแล้วก็กวางตุ้งนะคะ ที่ใส่เป็นหลักๆลงไป วันนี้ก็ทำไม่เยอะค่ะ อย่างเส้นบะหมี่เนี่ยก็ผัดห่อเดียว แต่ห่อหนึ่งนี่ก็เยอะเหมือนกันดีนะที่ไม่ผัดไป2ห่อ คงเต็มกระทะไปหมดเลยค่ะ การปรุงในวันนี้เราไม่ได้ปรุงอะไรเยอะแล้วค่ะ ใส่ซอสถั่วเหลืองน้ำมันหอย แค่นี้เอง ทำเสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะไปใส่ชามนะคะ ส่วนของไหว้อื่นๆเนี่ย พวกขนมเข่งขนมเทียนนี้ก็ซื้อเขาค่ะ แล้วก็มีขนมมีซาลาเปา แล้วก็ผลไม้ต่างๆแค่นั้นเอง ครอบครัวเล็กๆทำแบบเล็กๆค่ะ ส่วนเรื่องกระดาษเงิน กระดาษอะไรต่างๆเราก็ไม่ได้เผาเนาะ เอาแบบง่ายๆค่ะ ทำเพื่อความสบายใจค่ะ อาจจะไม่ได้ถูกหลักการหรือว่าถูกพิธีการอะไรมากมาย แต่ว่าแค่ทำแล้วก็รู้สึกดีแค่นั้นเองค่ะ ไปค่ะ ทุกอย่างก็เสร็จเรียบร้อยตอนฟ้าสางพอดี ข้าวก็เรียบร้อย พร้อมตั้งโต๊ะ แล้วก็พร้อมที่จะเริ่มวันใหม่ของปีใหม่แบบ คนจีนทั่วไปแล้วล่ะค่ะ
เริ่มตรงไหนธูปเทียน
อย่างที่บอกค่ะ ทำแล้วก็รู้สึกดี
ให้เกียรติ1,500
ก็หวังว่าเพื่อนๆหรือใครก็ตามที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ ก็ขอให้โชคดีแล้วก็มีความสุขมากๆนะคะ มีโชคมีลาภ เฮงๆกันตลอดปีเลยค่ะ ขอส่งความสุขแล้วก็ความปรารถนาดีให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆค่ะ